เล่นซ้าย
ว้าวสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นทรายกันนะครับ
รถขยะ มาเอาไปให้เราเลย
อ้าว
ว้าว
เอาลูกเอา อ่า
คุณเอาคันนี้
ปุณเป็นคนขับแมคโครนะโอเคไหมน้องเป็นคนขับรถบรรทุกนะ โอเคไหม <laughs> อ่ะตักน้องขับรถบรรทุกให้น้องขับรถบรรทุกอ่ะปุณตักใส่รถให้น้องนะ โอเคน้องปุณ
มันเดินขึ้นนะ ขอขึ้นมันแล้ว
เอา เอากี่เที่ยวดีครับ เอาทรายกี่เที่ยวครับ เอาทรายกี่เที่ยวครับ เอากี่เที่ยวดีลูก
แล้วตัดโอเคไป ตู
โอ้โห
โอ้โหนั่นเจ๋งมาแล้ว
<laughs>
กันเล่นนะโซนไม่แย่งกันนะ
เออ
โอ้ น้ำมัน
ว้าวไปแล้วครับรถตักรถบรรทุกไฟเทแล้วครับ <laughs>
โอ้นั่นมีรถ
เออเทแล้วเทแล้ว เอาไปแล้วติดรองเท้านะครับอ๋อเทใส่รองเท้าแล้วครับ
นี่นะมันคือรถโม่
เออรถโม่เหรอ
รถโม่มันปิดได้นะ บึ้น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 เห็นไหม โอ้โห เฮ้ยเห็นไหม โอ้น้ำมันรถอะไรไม่รู้
ให้น้องขับคันหนึ่งดิน้องขับคันไหนล่ะ
เอาไว้ ขับอันนี้
เออมีน้ำด้วยนะ
นี่เห็นไหมมันเข้านี่เข้าเห็นไหม เห็นไหม เจอ
เอานี้ใช่ไหมเอาต่อนี้เหรอลูกไหนดูดิ
ไม่รู้